แน่นอนครับในช่วงนี้เรายังคงรักษามาตรการเข้มนะครับในการสกัดกั้นการระบาดของโควิดกันอยู่นะครับมีมาตรการแบบนี้ประชาชนเองก็มีความกังวลกันเช่นเดียวกัน ในการจะออกมาเวียนเทียนไปพร้อมๆกันเป็นจำนวนมากก็เลยทำให้บรรยากาศในปีนี้ค่อนข้างเงียบเหงานะครับแต่ว่าในทุกๆจังหวัดครับก็พยายามจัดกิจกรรมในการเวียนเทียนวันพระใหญ่แบบนี้นะครับ ที่เห็นสว่างไสวไปทั้งวัดนะครับนี่คือวัดหน้าต่างนอกที่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ หลังจากที่พระครูสมบูรณ์จริยธรรมหรือว่าหลวงพ่อแม้นเจ้าอาวาสวัดหน้าต่างนอกพระเกจิอาจารย์เทพเจ้าแห่งความเมตตาได้ประกอบพิธีจุดเทียนมหามงคล 4,000 เล่มครับ บูชาพระรัตนตรัยขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณในคืนวันมาฆบูชาเนี่ยนะครับโดยเทียนทั้งหมดที่หลวงพ่อแม้นได้นำมาใช้ในงานนี้ได้อธิษฐานจิตปลุกเสก ให้ประชาชนที่มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญแล้วก็นำมาจุดในพิธีตามจำนวนที่มีการสั่งจองเอาไว้พร้อมกับการเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดของประชาชนติดเอาไว้ที่เทียนแล้วก็จุดสว่างไสว 4,000 เล่ม นอกจากนั้นครับ นอกจากการถวายเป็นพุทธบูชาในวันมาฆบูชาแล้วนะครับยังเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมีขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณอีกด้วยนะครับ อันนี้คือที่วัดหน้าต่างนอกที่บางไทรพระนครศรีอยุธยา ไปตอนที่นครศรีธรรมราชครับนครศรีธรรมราชมีการจัดขบวนอย่างยิ่งใหญ่นะครับขบวนภาพพระบทพระราชทานเนื่องในงานพระราชพิธีมาฆบูชา มันประเพณีมาฆบูชาแห่ผ้าขึ้นธาตุนะครับที่เมืองคอนปี 2565 ครับอันนี้ก็เดินทางมาจากอำเภอปากพนังไปถึงวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเพื่อไปประกอบพิธีสมโภช งานนี้ครับมีผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับเป็นประธานประกอบพิธีรับมอบแล้วก็สมโภช มีพุทธศาสนิกชนจากทั่วสารทิศเดินทางมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากนะครับส่วนใหญ่ มากันเป็นครอบครัวครับพร้อมใจกันใส่ชุดสีขาวมากราบไหว้องค์พระธาตุเจดีย์เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับอันนี้คือนครศรีธรรมราชครับ ไปต่อกันที่จังหวัดชายแดนใต้ครับอย่างเช่นยะลาครับคุณผู้ชมครับ ในวันมาฆบูชาทุกปีเนี่ยพุทธศาสนิกชนที่นั่นจะต้องเวียนเทียนกันในช่วงเวลากลางวันครับท่ามกลางการดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดเพื่อให้พุทธศาสนิกชนในพื้นที่ได้ประกอบพิธีและก็สืบสานวัฒนธรรมอันดีงามตามหลักพระพุทธศาสนานั่นเองนะครับก็เป็นการเวียนเทียนกลางวันเป็นประจำทุกๆปีเช่นเดียวกันนะครับ ปิดท้ายที่วัดทุ่งสนุนรัตนารามที่อำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรครับ ที่นั่นเองชาวบ้านได้ร่วมทำบุญเนื่องในวันมาฆบูชาแล้วก็มีการสืบสานประเพณีบุญข้าวจี่ฮีดเดือน3นะครับ นี่คือข้าวจี่ยักษ์ครับคุณผู้ชมครับข้าวจี่ยักษ์ที่ทำเนี่ยเพื่อถวายพระสงฆ์แล้วก็เขียนผ้าไตรห่มเจดีย์พระธาตุข้าวเปลือกที่ใหญ่ที่สุดแห่งเดียวในจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ชาวบ้านเขาจะช่วยนำเอาข้าวเหนียวนึ่งสุกเนี่ยแหละครับเอามาพันใส่ไม้ทาเกลือแล้วก็เสียบไม้ทาด้วยไข่ไก่อีกรอบหนึ่งนะครับจากนั้น ทำเสร็จเรียบร้อยก็นำไปย่างไฟพอย่างเพื่อให้มันสุกดีนะครับกลิ่นมันจะหอมน่ารับประทานข้าวจี่แบบนี้ครับ และจากนั้นเขาก็จะมาปักให้เป็นพุ่มคล้ายกับต้นผ้าป่า เพื่อถวายแด่พระสงฆ์นะครับพุ่มก็จะเป็นพุ่มใหญ่เลยนะครับ หลังจากทำข้าวจี่เสร็จเรียบร้อยก็ถึงเวลาที่ปักแล้วก็นับจำนวนข้าวจี่ที่ปั้นถวายครับว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่คุณผู้ชมครับตรงนี้เป็นไฮไลท์นะครับ เป็นไฮไลท์ที่กำแพงเพชรบอกว่าเมื่อนับเรียบร้อยตัวเลขตัวนี้แหละครับเป็นตัวเลขที่ชาวบ้านเขารอคอยกัน หลายคนจับจ้องนะครับว่าเลขโดยรวมของข้าวจี่ทั้งหมดคือ เอาไปแทงเลขกันก่อนครับ <laughs> เอาไปแทงเลขฮะ ไม่อยากจะเฉลยเลยกลัวคุณผู้ชมจะ ติดตามตัวเลขนี้นะฮะ
ค่ะ
เอาแต่ว่ายังไงก็ต้องรายงานครับคุณผู้ชมครับเป็นข่าวเป็นสารเป็นข้อมูลนะครับ147ครับ147ไม้นะครับ
ถ้าบอกว่า147ไม้เนี่ย ตอนแรกก็ไม่ค่อยคิดเท่าไหร่นะ
ครับ
พอพี่บ๊อบบอก147นี่เริ่มคิดแล้ว
อ๋อใช่เลย
บอกเป็นหลักเชียว
นี่ข้าวจี่ยักษ์นะครับก็เป็นประเพณีที่ชาวกำแพงเพชรเขาดำเนินการกันมาเป็นประจำทุกปีเลยทีเดียว
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับก็จัดกิจกรรมทั่วประเทศนะครับแม้ว่าบรรยากาศในปีนี้ด้วยโควิด
อืม
-19 อาจจะไม่ได้คึกคักมากนัก
ค่ะ
ครับ
แต่ด้วยการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีนะครับ